ทั้งสองทีม
เออนั่นแหละมันหน้า
อาจจะมาแก้เกมกันอย่างไร
โนเลยอยู่ตรงนั้นแหละ มันจะมีร้านเจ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 ที่ลูกชายที่
เทศบาลรัตนบุรีก็ไม่
กีฬาฟุตบอลนี่เป็นอาชีพได้ครับครูวิเชียรครับ
ครับผม
เป็นอาชีพได้นะครับตอนนี้ ฟุตบอลลีกไทยลีกบ้านเรา หลังสองทีมก็ลงสู่สนาม สัมผัสมือกันนะครับด้วยความมีน้ำใจนักกีฬา สำหรับผู้เล่น เทศบาลรัตนบุรีนะครับหมายเลข62ปัญญาโชติชินวงศ์ หมายเลข 6ณ
ยังไม่ได้มุ้งเลย
ธนภาคินมีแยบนะครับหมายเลข7สลาวุธคงนุรัตน์
ที่เอามา
หมายเลข8เกณฑ์นิพัฒน์สะแก้ว
จาก
หมายเลข9ธีรวุฒิปรีพำ หมายเลข10ธลาเอ็ดบริพัตรบุญลับหมายเลข12เจษดาการะน้อยหมายเลข13เมธานกน้อย
จะใช้
ไปไม่ได้มันเป็นฟองน้ำ
นะต้องให้กรรมการไปไล่นะ <laughs> นักกีฬาคนที่8ครับ
คนไหนเก็บไปเอาไปขายได้แล้วมันจะของใหม่ทั้งนั้นไปแพ็คใส่ถุงใส่ถุง
สำหรับผู้จัดการทีมเทศบาลรัตนบุรีนะครับผู้คุมตูมจูเนียร์ยิงทันทีโอ้ยทักทายสวยทีเดียวนะครับ ยังเล่นใกล้ๆนะครับเล่นใกล้ๆให้มาให้หมายเลข7ไวไงนะฮะ วัน
เดี๋ยวค่อยคุยกันเด้อ
นี้
เอาแค่นี้ทำกับข้าวนะ
นี่
ทีม
ยังได้ครับแย่ให้เพื่อน บอลลงสวยครับเบอร์7แม่ ช้าไปหน่อยครับ ถ้าตัวจูเนียร์แย่งมาโอ้โหลูกนี้ ยังไม่ฟาวครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อ มาที่เบอร์8ครับ คืนไปแดนกลางเบิ้ลมาริมเส้นด้านซ้ายสวยเลยครับเบอร์7หลุดไปไหมแล้วก็แม่แรงเบียดแม่เจอกับเบอร์11ครับโอ้โหหลอกสวยจังหวะนี้แม่
ลูกนี
ไป้เย่สกัดนิดหน่อยฮะ
ก็เกี่ยวขานิดหนึ่งนะครับผู้เล่นหมายเลข7สราวุธคงนุรัตน์จากเทศบาลรัตนบุรี จะได้ตั้งเตะกินเป่าขึ้นมาบ้านตูมจูเนียร์
<laughs>
หมายเลข9บ้านตูมจูเนียร์โอ้ย
โอ้โห
ยิงเร็วทีเดียวนะครับเข้าบอลเร็วแล้ววิ่งทุกตัวด้วย บ้านตูมเข้าบอลเร็วแล้ววิ่งทุกตัวส่วนรัตนบุรีก็คลาสสิกนะครับ
เทศบาลรัตนะเปิดมาครับ คืนหลังไป ตั้งเกมกันใหม่ต่อมาบอลสั้นๆครับแดนกลาง แทงสวยครับจังหวะนี้หมายเลข7เปิดเข้าไปให้เพื่อนเอาบอลลงได้แล้วก็ยังไม่มีช่องยิงครับวนกลับมาแม่ โดนแย่งไปได้ครับ
บ้านตูมยังช่วยกันดีนะครับ เนี่ยหมายเลข
ไปแล้วครับหมายเลข 9
9 ตัวจี๊ดทีเดียวโอ้โหลูกนี้
รัชนนท์
โอ้
เปิดไปแล้วก็โอ
ยลูกนี้หมายเลข4ทันไหมโอ้ยังทันนะครับยังทัน
้ย
ยังเอาบอลออกมาได้ ยังให้มาที่หมายเลข9โอ้ยลูกนี้ โอ้ลูกนี้ยังออกจากเท้าไม่ได้เลยครับหมายเลข9โอ้โหคล่องทีเดียวลูกนี้โอ้ย ประตูนี่ปัดมือเดียวนะครับลูกนี้
เกือบไปแล้วครับโอกาสแรกของบ้านตูมจูเนียร์ฮะแม่ เทศบาลรัตนะยัง
ยืนดีทีเดียวนะครับหมายเลข11ของบ้านตูม
เหนียวอยู่ฮะ
มาที่หมายเลข9ไปแล้วนะครับตัวจี๊ดนะครับ ลูกนี้เบียดกันนิดนึงนะครับยังได้ที่เทศบาลรัตนบุรีหมายเลข10ลูกนี้ว่าไงโอ้โห ลูกนี้
ผู้รักษาประตู
โอ้ ย
เซฟแรกครับแม่
ได้ทักทายแล้วนะครับโอ้ลูกนี้
โอ้โห เปิดลูกนี้
แม่นทีเดียวโอ้ ย กิติพัฒน์นินแก้วหมายเลข10นะครับ เอาลูกไม่อยู่
แรงเยอะครับจุดผู้โด่ง
ได้ตั้งเล่นโดยรัตนบุรี
นี่เล่นหน้าประตูนะอันตรายครับ แก้ไขออกมาได้ครับเทศบาลรัตนะ
โอ้ยลูกนี้
นี่
ต่อหน้าต่อตากรรมการนะครับ
เข้าจากด้านหลังครับ
ธนกิจโสมาสุขนะครับหมายเลข7ของบ้านตูมจูเนียร์
ไปทำฟาวล์เจตนิพัฒน์ครับลองส่องแล้วครับเปิดหนุนโอ้โหลูกนี้ อันตรงจูเนียร์อ้าวลูกนี้แหม
ผ่านหนึ่งยังมีสองนะครับบ้านตูมนะครับเข้าบอลเร็วนะครับ แล้ววิ่งทุกตัว ตั้งเล่นจากเส้นประตูนะครับเทศบาลรัตนบุรี โดยปัญญาโชติชินวงศ์ วางไว้ให้เพื่อนร่วมทีม ผู้เล่นหมายเลข10ลูกนี้ไว้ไงครับ โตกันกลางสนามนะครับระหว่างประตู ลูกนี้ว่ายังไงครับรัตนะ เบอร์เลข8นะครับ แมตช์ที่แล้วนี่เป็น man of the match นะครับจิ๋วทีเดียววันนี้จะเลื้อยได้ไหม ยังไปได้อยู่ยิงเองลูกนี้
เบาไปครับ เข้าซองผู้รักษาประตู โอ้โห
ลูกนี้มีสิทธิ์นะครับลูกนี้โอ้ย
เปิดแม่
โยนแม่นทีเดียวผู้รักษาประตู
ชะงักเหมือนกันครับ เกมรูปเกมของเทศบาลรัตนบุรีเจอ เกมเร็วของ
เป็นการเล่นระหว่างผู้รักษาประตูทั้งสองทีมนะครับ
บ้านตูมจูเนียร์ครับบ้านตูมจูเนียร์
มาลูกนี้ว่าไงหมายเลข9โอ้โหดูดบอลลงสวยทีเดียว ทันไหมยังทันอยู่
เพื่อนเติมมาช่วย
ยังได้บอลที่หมายเลข9ยังโดนแซะออกมาจากรัตนบุรี หมายเลข8นะครับทำบอลลั่นออกไป โดนสกัดออกโดยเทศบาลรัตนบุรี กรรมการบอกว่าทุ่มผิดนะครับ อันนี้คือกติกาหนึ่งนะการทุ่มนะครับอยากให้น้อง อย่างได้ที่บ้านตูมบ้านตูมไปครับเงยหน้าแล้วว่าไงหมายเลข8โอ้โห
จะมุดคานใต้คานแล้วนะผู้รักษาประตูต้องปัดทิ้งดีกว่า
ปัญญาโชติชินวงศ์นะครับปฏิเสธนะครับยิงสวยทีเดียวผู้เล่น
หมายเลข11ครับพิลกรแม่
โอ้ยลูกนี้รอดมาทั้งหมดเลยนะครับ ลูกนี้จับกินสบายๆเลยนะครับ
ฉกไปได้ครับเบอร์8สวยครับแล้วก็
เอาว่าไงทันไม่ทัน
โอ้โห
ทันไหมโอ้โหลูกนี้
จังหวะนี้ยังได้ครับยิง
โอ้โหยังกันได้อยู่นะครับ โอ้ลูกนี้หมายเลข14ก็ไม่ใช่ย่อยนะครับตัวจี๊ดทีเดียวมาเพื่อนร่วมทีมแต่ไม่ผ่านหมายเลข
แม่
ผมมองไม่ชัดนะครับของรัตนบุรี เบอร์ เสื้อกับสีเสื้อนี่เหมือนกันเลยลูกนี้ว่าไงมาแล้วครับโอ้ยลูกนี้
เข้ามาช่วยกันได้เร็วครับ
ให้บอลสวยทีเดียว หมายเลข7บ้านตูม ยังไม่ผ่านผู้เล่นรัตนบุรี ลูกนี้กรรมการ
เป็นประตูครับ เอาจนได้ครับ
ธราเทพคงนุรัตน์นะครับผู้เล่นหมายเลข10
บดอยู่นาน ถ้า มัน ซองแตกครับผู้รักษาประตูมันยังมุดนะโดยความแรงของบอลครับนี่
สมาธิต้องดีนะครับทั้งผู้เล่นทั้งผู้รักษาประตู
เวลายังเหลืออีกเยอะครับแม่ อันตูมจูเนียร์ครับลองส่องเลยครับจังหวะนี้แม่
ลูกนี้ปล่อยออกหลังประตูไป ไม่ผ่านหัวผู้เล่นรัตนบุรี ง่ายแล้วครับหมายเลข8นะครับตัวนี้ โอ้ยยังคล่องทุกตัวนะครับ ไปไม่ได้ก็คืนหลังนะครับ มาดูหมายเลข8จะเลื้อยไปไหวไหมไม่ไหวนะครับ มาแล้วนะครับบ้านตูมทันไม่ทันโอ้ยนี่ปฏิเสธแล้วนะครับ เซนเตอร์แบ็กของรัตนบุรีเคลียร์ออกง่ายๆหมายเลข3
ให้มาสวยครับจังหวะนี้
แล้วครับลูกนี้หมายเลข11ว่าไงเกี่ยวยังติดนิดนึงโอ้ยลูกนี้ หมายเลข11บ้านตูมนะครับ ธีรกรจงช่อกลางสกัดออกไป ลูกนี้ แบกมา ลูกนี้ผู้เล่นหมายเลข9สกัดออก รัชหมายเลข9หมายเลข11ยังได้บอลนะครับของรัตนบุรี ไม่ผ่านผู้เล่นของบ้านตูมจูเนียร์หมายเลข10โอ้โหว่าจะไปเองนะครับโดนสกัดนะ ผู้รักษาประตูมองแล้วนะครับมองไกลแล้วนะครับโอ้ย การดูดบอลลงจากอากาศนี่ของน้องๆนี่ถือว่ามีทักษะมีเบสิกทีเดียว บอล ถอยออกห่างเส้นนิดหนึ่งนะครับ แต่ละกองเชียร์แต่ละที่นะครับออกจากเส้นนะครับเพื่อกรรมการวิ่งเหยียบนะครับ
ธีรกรทุ่มมาครับแม่ลูกนี้ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับ รัตนะ เบอร์เซต ไปที่แดนกลางครับสวยเลยแล้วก็ยิงเลยครับแม่จังหวะนี้
โอ้
ต้องออกแรงเซฟครับผู้รักษาประตู
ยเอาทีเผลอเลยนะครับเผลอไม่ได้นะครับถ้าเผลอแล้วเป็นประตูเลย นะครับทั้งสองทีมนี่คล่องทีเดียว นะ
มีช่องแล้วส่องอย่างเดียวแม่จังหวะเมื่อสักครู่ผู้รักษาประตูของบ้านตูมจูเนียร์ครับต้องออกแรงเซฟ
เราถ่ายทอดสดไปทั่วโลกสงสัยจะมีแมวมองดูแล้วนะครับน้องๆแต่ละคนนะครับรู้สึกว่ามีทักษะมีเบสิกที่ใช้ได้ทีเดียว
ยังเกี่ยวบอลได้ครับและยิงจังหวะ
ลูกนี้นะครับ
โก้
ลูกนี้หมายเลขอะไรครับหันหลังครับ11ครับ11โอ้ยบริพัตรบุญลับนะครับ หมายเลข11
โอ้สวยสดงดงามนะฮะประตูนี้
ครับแย่งจากเท้าแล้วยิงนะครับกับตัวยิงด้วยนะครับเมื่อกี้นี้
ลูกบอลนี้
สวยงามทีเดียว
ปั่นไซเสียบ มุมบนเลยฮะอย่างสวยงาม ให้ตรง
ตั้งเล่นโดย บ้านตูมจูเนียร์นะครับ ลูกนี้โอ้โหปล่อยออกหลังไปนะครับ
มาแล้วครับ มองเพื่อนดีดมาจังหวะนี้วิ่งแล้วก็แม่ยังเหลือผู้เล่นของ เทศบาลรัตนบุรีครับ บอลไปที่ แดนหน้าแล้วครับตอนนี้เบอร์11ทำช่องสวยครับ แล้วก็โอ้โหตัดสินใจยิงเลยนะจังหวะนี้
นะครับมาดูการแก้เกมของ โค้ชแต่ละทีม เป็นการเปลี่ยนแดนนะครับรัตนะจะลุกจากทิศเหนือไปทิศใต้ บ้านตูมจูเนียร์จะลุกจากทิศใต้ <laughs> ทิศใต้ไปทิศเหนือนะครับรัตนบุรี
บอลโอ้โห
มาแล้วส่องไกลเหมือนกันนะครับ ปล่อยออกไปนะครับ ปัญญาโชติชิน
ขอกำแพงนะครับ รอสัญญาณนกหวีด ดูฮะจะมีลูกสูตรไหม น่าจะ
ลูกนี้
ส่องเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดาบสองนะครับโอ้ยิงดีทีเดียวนะครับ ผู้เล่นหมายเลข8นะครับ เจตนิพนธ์ศักดิ์แก้ว
ผู้รักษาประตูนี้ต้องออกแรงเซฟครับ
อันตรายนะครับลูกตั้งเตะของแต่ละทีม ไม่ทันนะครับ ต้องขอโทษเพื่อนรัตนบุรีจะได้ทุ่มลูกเข้ามาเล่น ทุ่มไกลทีเดียว ยังมาติดที่หมายเลข11บ้านตูม งัดออกข้างสนามไป โอ้ อันนี้นะตัวใหญ่ตัวยาวขายาวได้เปรียบนะครับ บอลไปอยู่ไหนก็สามารถเอาได้โอ้ยลูกนี้โดนสกัดออก รัตนบุรีได้นะครับ กรรมการในรัตนบุรีได้ทุ่ม
ธราเทพซุ่มไปโลกนี้แม่เบอร์ 5ของบ้านตูมจูเนียร์ครับบังบอลไว้
โอ้โห ผู้รักษาประตู โอ้ยิงยาวมาให้กับผู้เล่นหมายเลข8เจนนิพนธ์สะแก้วลูกนี้ว่าไงโอ้โห ระวังลูกส่องไกลนะครับตอนนี้เริ่มส่องไกลกันแล้ว
นี่
หมายเลข11บ้านตูม ให้ง่ายกับเพื่อนหมายเลข5ศิลวิทย์พรหมบุตรศิลวิทย์พรหมบุตรงัดเข้ามาไม่ผ่านผู้เล่นรัตนบุรี ลูกนี้บ้านตูมจูเนียร์นะครับได้เล่นบอลทุ่มเร็วทีเดียวลูกนี้ยังโอ้ยลูกนี้ ไปแล้วครับลูกนี้ ว่ายังไงครับ ผู้รักษาประตู โยกเข้ามาอีกลูกนี้ทันไหมยังทันนะครับยังทันโอ้ลูกนี้ยังได้บอลที่หมายเลข17คืนมาเพื่อนลูกทีมหมายเลข14นะครับลูกนี้โอ้ย มาแล้วครับหมายเลข11ของบ้านตูม โอ้ยังแย่งกันอยู่นะครับ11 11 11 8นะครับโอ้ ลูกนี้บ้านตูมได้เล่นลูก ทุ่มแม่นทีเดียวนะครับไม่เพื่อนร่วมทีมหมายเลข14ตัวเล็กคล่องทีเดียว ลูกนี้หมายเลข10ว่าไงโอ้โห เข้าไหมครับโอ้ไม่เข้าออกเข้าข้างสนามไปนะครับสวยทีเดียวนะครับลูกนี้ครับ
โอ้
ไกลทีเดียวลูกนี้ว่าไงยังแซะได้ที่หมายเลข5 ลูกนี้
นี่ ถ้าแย่ไม่ทันละสักครู่นี้ไม่
โอ้ ให้เพื่อนร่วมทีมนะครับแต่รัตนาขายาวกว่าโอ้โหไปแล้วนะครับตัวโยงทีเดียว
โดนลุมแล้วครับ
โอ้โหลูกนี้ <laughs> ตามแย่งบอลนะครับลูกนี้
เลี้ยงเรียกฟาวได้ครับ และระยะนี้ เหมือนเห็นฝนปล่อยๆใช่ไหมครับตอนนี้อ้าว มากับความชุ่มฉ่ำแล้วก็ยิงลูกนี้
โอ้ โหผู้รักษาประตูนะครับ
super save อีกแล้วครับ
<laughs> โอ้โหสุดยอดนะครับผู้รักษาประตูนะครับ ไม่เพื่อนร่วมทีม
ตั้งตูมจูเนียร์ครับ มาที่แดนกลางเบอร์7ไปที่ริมเส้นขวาครับ อย่าง
โอ้โหหมายเลข14นะครับตัวเล็กไปนะครับ จะเตะสู้
รัตนะเทศบาลรัตนะลูกนี้ล็อกไว้ก่อนนะครับดึงจังหวะแล้วก็โอ้โหให้ไปลูกนี้
โอ้โหลูกนี้
น้ำหนักแรงเกินไปครับ
ให้เพื่อนไม่แม่นนะครับ นิมิตหมายใหม่นะครับวันหนึ่งมี3ฤดูมีหนาวมีร้อนแล้วก็มีฝน แต่ โอ้โหส่องไกลแล้วครับลูกนี้หมายเลข10นะครับธราเทพคงนุรัตน์หรือไม่ครับโอ้คล่องทีเดียวนะครับตัวเล็กจี๊ดทีเดียว หมายเลข7โอ้โหลูกนี้ให้สวยทีเดียวลูกนี้โอ้ยังไม่ผ่าน กรรมการบอกว่าแฮนด์บอล
ยิงอัดเข้ามาแล้วครับโลโก้
โอ้ย
เป็นประตูครับ
เข้าไปแล้ว
โอ้โห
โอ้โหโอมยิงอ่ะ
หันมาแล้วนะครับ บ้านตูม
ความพยายาม
ตาม
อ๋อไตเติ้ลไตเติ้ล
อยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นครับแล้วก็ทำได้นะ
ไตเติ้ลยิง
ตีไข่แตกแล้วครับ 1-2
ว่าถ้าตั้งเตะแต่ละทีมแล้วอันตรายทุกทีม
คราวนี้สนุกแน่ครับแม่พลังใจของบ้านตูมจูเนียร์นี่มาแล้ว เทศบาลรัตนาก็ร้อง
โอ้
ทักทายอีกแล้วครับรอบนี้เข้าซองครับ ผู้รักษาประตู
ผู้รักษาประตู อัดไกลมาทีเดียว
หนุนยาวเลยจังหวะนี้
ประมาณไม่ได้ฟุตบอลนะครับลูกกลมๆไม่แน่นะครับ
โอ้โห
โอ้โห นะครับรัตนะก็จะยิงไกลอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้หายใจรดต้นคอ บ้านตูมเล่นมาสั้นๆให้เพื่อนร่วมทีม โอ้โหลูกนี้น่าเสียดายนะครับหมายเลข9รัชชานนท์ฟุตบอลนี่ใช้ได้เลยนะครับ
โอ้โห
ลูกนี้
ขอโทษขอโพยกันสุดยอดครับน้ำใจนักกีฬา
อันตรายนะครับลูกนี้ โอ้ย โอ้ยลูกนี้ว่าไง
หลุดมา
ยังโอ้ย
ยังได้ครับบ้านตูม ยิง
โอ้
โอ้ย
ย น่าเสียดายนะครับเฉียดไปเฉียดมานะครับบ้านตูม
เกมรับของเทศบาลรัตนะเหมือนจะรวนๆแล้วครับ
เริ่มเครื่องรวนแล้วครับรัตนะ
ต่อบอลขึ้นมา ให้สวยครับจังหวะนี้มองแล้วก็ทะลุช่องไม่ได้ครับโอ้โหลูกนี้หลอกสวยครับหลอกแล้วก็บังให้ผู้รักษาประตู
โอ้โห
มองเพื่อนแล้วเปิดยาวครับแม่นไหม
อัด
อ้าวบอลไปถึงครับบอลลงแล้วก็ดีดไปให้เพื่อน
โอ้แม่นทีเดียวนะครับ
โอ้โห เพื่อนเติมไม่ทันครับ ยังได้ทุ่มครับบ้านตูมจูเนียร์ครับดูจากการเช็ดบอลน่าจะทุ่มไกลครับ ทุ่มเข้ามาเอาบอลลงได้แล้วก็โอ้โหไม่มีช่องยิงครับไม่มีจังหวะที่จะยิง สัญญาณนกหวีดบอกแม่มีการทำฟาวล์ครับ
ตัวเล็กเบียดตัวใหญ่นะครับโอเคครับให้อภัยกันนะครับ โอ้ ฝนตกก็ตกเทียมๆนะครับ <laughs> ลูกนี้ไปแล้วครับโอ้ย
บอลตกนะ
ไม่หลับนะครับประตูผู้รักษาประตูไม่หลับ
แม่
โอ้คล่องทีเดียวครับรัชชานนท์แก้วกล้า หมายเลข9ของบ้านตูม
อาโออาโอสั่งบุกแล้ว กวักมือให้ขึ้นไปบนเลย สั่งบุกแล้ว
จะได้
2-1แล้วอ่ะ
ทุ่มเข้ามาเล่นโดยรัตนบุรี โอ้งัดออกไปหมายเลข7ให้กับผู้เล่นหมายเลข10ว่าไงครับลูกนี้ รัตนบุรี บ้านตูมหมายเลข10โอ้รัตนบุรี2คนบ้านตูม1คนว่าไงครับลูกนี้ปล่อยออกไปเล่นเร็วทีเดียวทุ่มมา ลูกนี้ยังงงออกไปได้อยู่ โอ้ยลูกนี้ <laughs> ว่าไงครับลูกนี้ใครถึงก่อนไม่ถึงก่อนอยู่ที่กรรมการ อันตรายทีเดียวนะครับ รับหน้าที่สังหารโดย หมายเลขอะไรครับมี9มี5มี7มี11คงจะเป็นหมายเลข7นะครับ
โอ้ควายสวยแล้วก็
เอ้ยเข้าจน
โอ้
เอา
ได้ 2
ประตู
แล้ว
เท่า
เป็นประตู
ไอ้แล้วน่ะ
เอาแล้วครับยุ่งแล้ว
นะครับ
เอ้ย
เทศบาลรัตนบุรี
เข้าเสมอแล้ว 2-2
เอาแล้วครับบ้านตูมนี่
<laughs>
บ้านตูมจูเนียร์ครับ
เต็มที่เลยนะครับ
ไอ้
มาแล้วครับ
สกอร์ก็
หลาน หลานอาเบนน่ะ
ประตูที่รอคอย
ไอ้แต้ม
2 ประตูต่อ 2
จะแต้มเนี่ยน่าจะแต้มจะแต้มยิง
นี่ลูกสูตรครับเมื่อกี้กูคมครับ
ลูกสูตรครับลูกสูตร
สวยมีไขว้นะเมื่อกี้โอ้โห ไม่ตรงเส้นครับ บอลไม่ตรง
เด้อ
วางให้ตรงเส้นกึ่งกลางสนามนะครับ
โอ้โห
เพื่อไม่เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบกัน
มันมีบ่อ ไม่พอดีมีบ่อทรายพอดีครับ
ล้วนแล้วรัตนะล้วนแล้ว
โอ้โห
ไปนะครับผู้รักษาประตูของบ้านตูมบอกว่าสบายมาแบบนี้ เอาอีกแล้วนะครับลูกนี้นะครับ เสี่ยงไกลมานะครับ
เร่งเครื่องใหญ่เลยครับบ้านตูมจูเนียร์ ทั้งกองเชียร์แล้วก็นักเตะฮะ ฝนตกนี่ไม่ใช่อุปสรรคครับตอนนี้เครื่องร้อนแล้ว แต่ตอนนี้ทีมไลฟ์สดกล้องตัวละแสนครับ ห่มแล้วห่มอีกฮะ เอาต้องเอาถุงก๊อบแก๊บมาห่มก่อน
โอ้คนดูในไลฟ์สดเต็มเลย
บ้านตูมทุ่มเข้ามาให้เพื่อนร่วมทีม ยังไม่ผ่านผู้เล่นบ้าน
เฮ้ย
โอ้ลูกนี้ว่าไงทันไม่ทัน
โอ้ย
ออกไปนะครับไม่ทัน ตอนนี้การครองบอลในบ้านตูมจะได้เปรียบนะครับ
ทันไหมครับจังหวะนี้ทันครับแม่แต่
โอ้หมายเลข5นะครับ ไปขโมยมาจากเท้าเลยลูกนี้ว่าไงครับ
เอาตัวรอดออกมาได้ครับ
เพื่อนร่วมทีมแล้วไปครับผู้เล่นหมายเลข8หมายเลข8ว่าไง หมายเลข8ว่าไงโอ้
และโอ้ย ถ้าเกี่ยวติดนี่มีโอกาสครับ
ย ยังดึงลูกลงได้เลยหมายเลข10ลูกนี้ออกไปนะครับ
โอ้โหสนามสองนี่ลุ้นกันเหลือเกินครับ
หลวนแล้วนะครับเครื่องหลวนแล้วรัตนบุรีส่งบอลผิดพลาดกันบ่อยบ้านตูมตอนนี้กำลังลุกหนักเลยนะครับ หมดเวลาการแข่งขันนะครับโอ
โอ้โห
้
เสมอ
ย
คู่นี้เป็นไงครับครูคมสุด
2-2 หมดเวลา
สุด
สุดสุดครับ
โอม
ยอดครับสุด
มันมากครับ
โอมยกมือใหญ่เลย
ยอดบอลคลาสสิกนะครับทั้งสองทีม
<laughs> เสมอได้
นะครับ
โอม แหม
ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับแมตช์นี้แบ่งกันไปคนละ1คะแนน
เบอร์7กับตัน
ไปดูอีกสายนะครับ ปรบมือนักกีฬาทั้งสองทีมครับโอ้ยเยี่ยมเลยนะครับ
โอ้โห ฝีเท้าไม่ธรรมดาทั้งสองทีมครับ หลังจากที่โดนนำครับบ้านตูมจูเนียร์ก็